เอา สบายดีครับ สวัสดีพี่น้องสัปเหร่อครัวแตกทุกคน แล้วก็แฟนเพจสัปเหร่อลั่นทุ่งทุกคนครับ มื้อนี้เอาเช็ครถพี่น้อง เช็ครถ จะว่ายางล้อหน้าข่อยมันอ่อนวะนี่ ยางอ่อนหรือเปล่าครับ เช็ครถครับ มื้ออื่นออกงานครับ อันนี้แก้หายแล้วครับ
ไม่หยดไม่ย้อย
ไม่เยิ้ม ไม่เย้ม ไม่ย้ำ ไม่งาม ไม่แยง ไม่ต่องแตงแล้วครับ ไม่ก่องแกงแล้วครับ โจ้ย โอ้ย สลักหลุด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวใส่สลักหลุด แป๊บนึงครับ อ่ะ เช็ครถครับมื้อนี้ มื้ออื่นมีงานครับ งานเหมาครับ งานเหมา หิวก็จะมาบอกหยังเฮา หิวก็กินแหละเนาะ นี่ไงอันนี้ ฮะ หน้าพี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วทุกวันนี้ กินแต่ก๋วยเตี๋ยว มื้อใดก็ว่าก๋วยเตี๋ยว มื้อใดก็ว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ มันซึมตรงไหนอีกไหม นี่เราจะแก้ตรงนี้ครับ
มันคืออะไร มันบิด มันหัก มันพับ
ใช่
มันตรงเลง
เดี๋ยวจะแก้ตรงนี้ครับ
แก้สิครับ
เดี๋ยวจะแก้มั่งนี่นะ มันก็เดี๋ยวสั่งแป๊บน้ำมันมาใส่ครับ โอ้ย นี่เนาะ จะมาเสียดกันนี่
ทำไมวันนี้ยางใหม่จังเลย ตากฝนหรือเปล่าเนี่ย
จังหวะ ยางคือเป็น
ที่เป็นใหม่ๆ
ใหม่ๆ รับงานเหมามา 15,000 ครับ เฮ็ดประมาณ 8 มื้อ
8 เดือนก็ว่าไป
งานมีขี้ตมบ่มื้ออื่น โอ้โห งานยาว
แงน แงน แงน
แป๊บเก่ามันหาบ่เห็น จักอยู่ไส มดเห็นแป๊บเก่ามันบ่
พร้อมยัง
เห็นแป๊บเก่ามันไหม ฮะ
แป๊บยาวๆใช่ไหม ท่อแป๊บยาวๆอะ
ท่อแป๊บน้ำมันน่ะ
เออ
อยู่ตรงไหนอะ
หลังบ้านหรือเปล่า
มันมีกี่อัน
สอง
เออ นั่นแหละ ไปหาให้หน่อยไป เดี๋ยว คนเก่งของอ้าย ไป
เจ็บคอ
หาให้หน่อย แล้วขึ้นไปนั่งทำไมบนนั้น
ก็จะขับรถไง
ขับไปใส่
ไปแล้วเนี่ย
ไปไหนอะ คุณบ้าหรือเปล่า กะติบ่ไทยเห็น FC เรียกร้องว่าทำไมไม่ถ่ายรถไถให้ดูหน่อยครับ หลายวันแล้ว ที่ไม่ถ่ายให้ดูก็เพราะว่าฝนตกครับ ไม่มีงาน อย่าไปหมุนเล่น มันไม่ใช่พวงมาลัยอันนี้ มันเป็นไฮดรอลิก มันสิค้าง เออ มันไม่ใช่แบบชักทั่วไป
ขอโทษไง
ทำยังไง
เสียงเนี่ย
ไปเต้นอันเน็ตกาแฟมาครับเมื่อคืน ไปเต้นเน็ตกาแฟมา เขาว่ามันผีบ้า ไปหาแป๊บน้ำมันมาให้ดูหน่อย
เหยียบ
ไปเร็วๆ
เดี๋ยวก่อน
มื้ออื่นสิให้บ่ให้แล่นนำก้นนี่เอา
มาไปก็ได้นอนเงียบกันเลยมาในน้ำ
หากินซีนมึงเอ้ย แล้วว่าบ่ไปวะนี่แหมบ่ไปไม่ได้ คุณไม่ไปคุณไม่ไปไม่ได้ แล้วใครจะหาข้าวให้ค่อยกิน
ก็เออ <laughs> ตัวไม่เอาไปไปที่หาข้าวให้ตัวกินแล้ว
นั่นล่ะ ไปเร็วๆไปหาแป๊บให้หน่อย
คือบ่คิดแน่
หาแป๊บให้หน่อย
ว่าอยู่หมวกเสียไปใส่ ก็ว่าอยู่
พับมึง FC เขาต้องเกียร์ไหม
เราก็อยาก เราอยากทำสีใหม่เลย
น้ำมันมันเข้าไม่สะดวก สีใหม่ได้ทำแน่นอนแหละ
ถ้ามีเงิน
ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า แต่สงสัยน่าจะไม่ใช่อีกสัก
อีกสอง
2-3 ปีนี่หรอก ไปวะ
ง่วงนอนอย่างนั้นอ่ะ
ง่วง
เอาอะไรครับผม
แป๊บน้ำมัน
ได้ลูกพี่
ด่วน
ไปสบาย
น้องด่วนน้องด่วนน้องด่วน
บริไซมาก
มืองานดันครับงานดัน จวด
งานดันก็ดีกว่างานไถ
ทำไมอ่ะ
แล้วมันไม่เปลืองน้ำมัน
ทั้งไถทั้งดันอ่ะ
อ้าวตายแล้ว
โอ้ งานมืออื่นนี่ ยาวอยู่งานยาวงานยาวเลย งานยาวเลยครับงานยาว งานยาวครับงานยาว โซ่หย่อนหรือเปล่า โซ่ก็ไม่หย่อนแล้วฮะ ถือว่าโอเค กะมื้ออื่นนี่ครับสิได้ไปเฮ็ดงานน่าจะได้เฮ็ดเบิดมื้ออยู่ครับ บ่ฮู้ว่ารถเฮ็ดงานเบิดมื้อมันสิเป็นจั่งใดอาการมันจะออกว่ายังไงอีกถ้ามันออกอาการผมก็สิได้ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแก้เนาะ ถ้าเป็นก็ฟ้าวเป็นครับสิได้แก้ แต่ว่าทางที่ดีอย่าเป็นเลยดีกว่าอีหลาคำแพง <laughs> ทางที่ดีคือทางลาดยางครับ อย่าเป็นเลยดีกว่า นะน้องนะ อือหือ อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ ปุงเลงปุงเลงชงเลงชงเลงชงเลง เอามาสองอันเลยได้หมด จะหาน้ำมันมาหยอดกันครับ เอาไปหามาสิไป
ไม่ได้ใส่เกิบ
เอานี่ให้ยืม
เอามา
ไป ในเรื่องวะสักอย่าง
แทนที่ตัวเองใส่แทนที่ตัวเองจะเดินไป
โอ้อุตส่าห์เสียสละรองเท้าให้นะเนี่ย
โอ้โหโคตรเสียสละเลย
พี่เป็นคนเสียสละสุดๆแล้ว รถข่อยนี่คือนี่เริ่มมีปัญหาเหมือนใบดันมันจะกินไม่เท่า เพราะว่ามันใบดันมันจะบ่เสมอกันบ่ ผมเดานะ
ใช่ไหม
เออ
ปิดปิด
เหมือนล้อข้างนี้มันจะอ่อนยังไงไม่รู้
ก็ยางนี้แหละที่เขาปะให้เราอะ
ก็นั่นเด้เขาเปลี่ยนยางในไหมเด้ล่ะ
ใช่แล้ว ให้ไปหยอดตรงไหนเนี่ย หยอดตรงสายพานนี้ใช่ไหม
อย่าไปบีบใส่นะ
หูควาดมีดอก
ผมเคลื่อนยี่แดก ผมเคลื่อนยี่แดก
เนี่ยท่อยาวๆแบบนี้
นี่ใส่ตรงนี้ นะครับ
ไปใส่ทำไมตรงนี้ จาระบีหายไปไหนหมดเลย ที่สนิมขึ้น มาเดี๋ยวเราบีบให้
เดี๋ยวเราบีบก่อน
มา
อย่าเพิ่งยุ่งได้ไหม
เดี๋ยวไม่พาไปเที่ยวอีกนะ
คำนี้ใครน่าจะพูดมากกว่า เอาถ่ายให้เราหน่อยนี่
คิดเบิ่งว่ามันไปส่งข่อยแล้วมันไม่ยอมไปหาข่อยนะ
เดี๋ยวจะที่มาประมาแล้วนะ
มันถิ่มข่อยแม่
ทิมคอย
เสียงแหบไปหมดแล้ว อ่ะเสร็จยังอ่ะ
ยัง
คือโดนแต่ <sighs> ง่วงนอนจังเลย มันจะตื่นมาว่าหันนี่ง่วงเลยล่ะ เพื่อ
มาถาม
มีแต่คนบอกว่าให้สปอรีวิวรถเกี่ยวให้ดูหน่อย
อ๋อไม่เคยเห็นหมดรถเกี่ยว
<laughs>
ก็คือไทยเบิ่งจนเบื่อตอนเกี่ยวเขาอีหลีดิ
เดี๋ยวสิได้เบิ่งอีกก่อนเดี๋ยวเราหว่านข้าวก่อนเดี๋ยวจะเอามา ทำให้ดูใหม่อีกอยู่
ไม่ได้ทำให้ดูง่ายหรอกครับเพราะว่ายังไม่มีเงิน
<laughs> ภาษารถไถก็ยังบ่งุ่มอยู่
ดิน
ก็ไม่ล้างเนาะ อุ้ยตาฉันจะปิดแล้ว
ทำไม
ฉันหาวงวดงวดอยู่เนี่ย
ถือฝนขึ้นขี่สนุมแล้ว
<laughs> ก็มันไม่ได้ทำสีใหม่ไง ใส่หลายๆมันมึน
ก็ให้มันหมอนๆนั่นแหละเนาะ
ดูสิ
เข้าใจไหม
เหลี่ยมย่ามย่ามอยู่
พี่ก็จะให้มันเหลี่ยมแบบนี้เลย
<laughs> อุ้ยไม่อยากขำเลยอ่ะเจ็บคอ อย่าเจอวันที่11ไปอีกเฮาบ่จือ
ไม่รู้
เฮามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว
พวกเธอไปทำให้ครอบครัวเขาทะเลาะกันนะ
ใคร มันไม่เกี่ยวกับเราเลยล่ะ คอยบ่เกี่ยวเด้อ คือสอรอวาน เอา
บอ
มันยางต่ำเอียงกันเหรอบัดที่นี่ อะไรนี่ จะให้ FC ดูอะไรนี่
เช็ครถไง
ยางวนรถซื่อๆนี่นะ
ไหว้ครูเนาะก่อนที่โซกก็ต้องไหว้ครูก่อนเหรอ
อ๋อเอาเอ๊ะแย่ก่อนดีล่ะ
ไหว้ครูเขาจะว่าไหว้ครูแล้ว FC อาจจะไม่รู้เรื่องอะไร
ไหนไหนไหนหันมาชูสองนิ้วสิ
เดี๋ยว
เร็วๆ เอาใหม่ไม่ทัน <laughs> ยิ้มหวานเลย
บ้าแล้วมึง มึงบ้าแล้ว
ยิ้มหวานโอน500เออโอน50พูดผิด เสร็จยัง
ยัง
คือโดนแต่
ก็อยากให้มันโดนนะ
อันนี้สายอะไรนี่
สายมันลองกองแก๊ง เข้าใจไหมสายมันลองกองแก๊งอ่ะ
สายไม่มีประโยชน์
สายมันลองกองแก๊งนะ
ในบายบาย FC C FC รำคาญแล้วเนี่ย อะไรนะ จะพูดว่าอะไรนะ ฝากอะไรนะ อะไรนะ
ติดตามนะ
ไม่ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
จ้า
บายบาย FC ก่อนบายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย ดูมือดิ จุ๊บจุ๊บ
งับงับ